เป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีเต็มมีอำนาจล้นฟ้า ท่านบริหารราชการให้หน่วยงานที่ท่านเกิดและโตให้ดีขึ้นยังไม่ได้เลย ท่านจะไปบริหารประเทศให้ดีขึ้นในอีกสองปีที่ท่านเหลืออยู่ได้อย่างไร นี่ท่านทำมาแปดปีแล้วบ้านท่านเองยังมีปัญหา วันนี้เราเกิดความผิดพลาดในกองทัพครั้งนี้เกิดความสูญเสียกับกำลังพลของท่านเอง ถ้าเกิดท่านเจอเรือชาวบ้านเรือเอกชนอับปางท่านจะเอาชูชีพที่ไหนช่วยเขาครับ ท่านจะเอาแพยางที่ไหนช่วยเขาครับเพราะเรือท่านยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย และท่านไปลาดตระเวนภาษาอะไร นำกำลังพลไปร้อยกว่าคนอุปกรณ์ก็ไม่ครบครันแล้วถ้าเกิดท่านไปลาดตระเวนเจออะไรท่านก็ช่วยใครไม่ได้เราสูญเสียทรัพยากรจากงบประมาณภาษีพี่น้องประชาชนเราสูญเสียขวัญกำลังใจของครอบครัวพลทหารในกองทัพสุดท้ายแล้วภารกิจนี้ที่อนุมัติการฝ่าคลื่นลมแรงออกไปแล้วเกิดการสูญเสียครั้งนี้ใครรับผิดชอบครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผบทล หรือ หน่วยงานใดครับ ถึงเวลาปฏิรูปกองทัพแล้วหรือยังครับถ้าเกิดเรามีผู้ตรวจการกองทัพ ที่เป็นตัวแทนจากภาคประชาชนเข้าไปด้วยตัวแทนจากผู้แทนประชาชนเข้าไปด้วยจะดีหรือไม่ และสุดท้ายครับท่านประธานครับ เรื่องของการบังคับคน มาเป็นทหารโดยที่เขาไม่มีความถนัดไม่มีความชื่นชอบ วันนี้ท่านยังไม่ตอบว่ากำลังพลบนเรือว่ายน้ำไม่เป็นกี่นายเป็นทหารเกณฑ์กี่นาย ครอบครัวเขารอคอยคำตอบอยู่ว่าลูกหลานเขาจะเป็นอย่างไร